TopMent Thailand สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปฟังฝรั่งหนุ่มที่ชื่อว่าเบรดพูดถึงราคาค่าครองชีพในประเทศไทย โดยเฉพาะที่เชียงใหม่ในปัจจุบันกันนะคะ เบรดเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทย และก็ได้ทำช่อง YouTube เป็นของตนเอง มีผู้ติดตามในตอนนี้มากกว่า 44,000 คน เบรดได้เผยแพร่คลิปนี้เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา และมีการรับชมไปแล้วมากกว่า 90,000 วิว ซึ่งในคลิปต้นฉบับของเขานั้น เขาได้เดินพาชมบรรยากาศของตลาดวโรรส รวมถึงย่านไชน่าทาวน์เชียงใหม่ และในระหว่างที่เดินไปนั้น เขาก็ได้พูดถึงเรื่องของราคาสินค้าที่แพงขึ้น และสภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นในประเทศไทย เบรดบอกว่าเขาได้รับคำถามมามากมายว่า ประเทศไทยยังถูกอยู่ไหม ยังถูกเหมือนเดิมไหม นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา ซึ่งเบรดบอกว่าจากข้อมูลที่เขามีตอนนี้ ประเทศไทยกำลังมีราคาค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นอย่างแน่นอน และกำลังเจอกับสภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นด้วย ซึ่งตัวเลขของเดือนที่ผ่านมา หรือเดือนเมษายนบอกว่า ตอนนี้เงินเฟ้ออยู่ที่ 5% และมีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆ ด้วยเหตุนี้ค่าครองชีพที่เชียงใหม่จึงสูงขึ้น อย่างค่าอาหารจานละ 30 บาท ถึงมันจะยังมีอยู่แต่ก็หายากแล้ว ส่วนใหญ่จะจานละ 40-50 บาท หรืออย่างค่าเช่าห้องในตอนนี้ถ้าจะหาแบบดีๆ ก็ยากมากที่จะได้ในราคาที่ต่ำกว่า 4,000 บาท ซึ่งเขาบอกว่าตอนที่เขามาเชียงใหม่ครั้งแรกนั้น 3,500 บาท เขาก็ได้ห้องดีๆ ขนาด 25 ตารางเมตรอยู่แล้ว หรืออย่างราคาทองคำในตอนนี้ก็สูงขึ้นมาก โดยเฉพาะตั้งแต่มีการระบาดของโควิด -19 เบรดบอกว่าหนึ่งในคำถามที่ถามกันบ่อยๆเลยก็คือ ต้องมีรายได้เดือนละเท่าไหร่ถึงจะอยู่ในเมืองไทยได้ ซึ่งเขาได้บอกว่าคุณจะไม่สามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้หากมีรายได้เพียงแค่เดือนละ 600 ดอลลาร์ อย่างน้อยตอนนี้ถ้าอยู่ตัวคนเดียวก็น่าจะต้องมีรายได้อย่างน้อย 1,000 ดอลลาร์ และถ้ามีสัก 1,500 ดอลลาร์ คุณก็จะอยู่ที่เชียงใหม่ได้อย่างสบายๆ แต่ก็ไม่ได้อยู่สบายแบบราชานะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับมาตรฐานการครองชีพของแต่ละคนด้วย ซึ่งรายได้ที่เบรดพูดถึงนี้ เขาน่าจะหมายถึงรายได้สำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการเข้ามาอาศัยอยู่ในเมืองไทยมากกว่านะคะ เพราะลำพังคนไทยเองค่าแรงขั้นต่ำก็ไม่ถึงตามที่เขาบอกแล้ว และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของชาว YouTube ที่ได้ชมคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ มันไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะ เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อส่งผลกระทบต่อทุกเมืองและทุกประเทศทั่วโลก ทุกอย่างมีราคาที่แพงขึ้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยอาจจะไม่ถูกเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังถูกกว่าสหรัฐอเมริกาค่อนข้างมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมมากรุงเทพครั้งแรกเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน และถ้าคุณอาศัยอยู่ที่อังกฤษ คุณจะรู้สึกว่าประเทศไทยถูกกว่ามาก ทั้งค่าเบียร์ ค่าอาหาร ค่ารถไฟ ค่ารถขนส่งสาธารณะ สถานที่ท่องเที่ยว หรืออย่างค่าแท็กซี่ก็ถูกกว่าที่อังกฤษมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ สิ่งหนึ่งที่ประเทศไทยยังถูกอยู่ก็คือค่าเช่า แต่สิ่งอื่นๆก็กำลังแพงขึ้นเหมือนกับประเทศอื่นๆ อันเนื่องมาจากสภาวะเงินเฟ้อ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ที่นี่มา 11 ปีแล้ว และก่อนหน้านั้น 5 ปีก็ได้เดินทางมาเที่ยวที่นี่ด้วย ประเทศไทยมีราคาที่แพงกว่าเมื่อ 15 ปีที่แล้วเป็นอย่างมาก 1. เงินบาทแข็งค่าอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับเงินปอนด์สเตอร์ลิงที่อ่อนค่าลง 2. ราคาสินค้าในประเทศไทยสูงขึ้นอย่างไม่เป็นเส้นตรง อย่างเช่นการนวด ทุกที่เพิ่มราคาจาก 150 บาทเป็น 200 บาท เป็น 250 บาท มันเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งเมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อ หรือค่าครองชีพที่สูงขึ้นมาก ซึ่งสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกับราคาของอาหารด้วยเหมือนกัน 3. ราคาเบียร์ค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชีย แน่นอนว่าคุณสามารถซื้อเบียร์ได้ในราคา 50 บาท แต่โดยปกติแล้วตามบาร์คุณจะต้องจ่าย 80 ถึง 120 บาท เราลองเปรียบเทียบกันนะ เบียร์ในกัมพูชามีราคา 50 เซนต์ถึง 1 ดอลลาร์ หรือประมาณ 15-30 บาท ในลาว 1 ดอลลาร์ หรือประมาณ 30 บาท ดังนั้นประเทศไทยได้ก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าประเทศโดยรอบ ในแง่ของต้นทุนยกเว้นมาเลเซีย มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องหันไปมองกัมพูชาและเวียดนามเพื่อการอยู่อาศัย แม้แต่สถานที่ในยุโรปตะวันออก เช่น บัลแกเรีย ก็ยังถูกกว่าประเทศไทยในตอนนี้เลย แน่นอนว่าประเทศไทยยังคงมีราคาที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับสหราชอาณาจักร แต่มันไม่ถูกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยส่วนใหญ่อยู่ได้ด้วยเงิน 600-700 ดอลลาร์ต่อเดือน แต่พวกเขามีบ้านเป็นของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถึงแม้ว่าราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อย แต่มันก็ยังถูกและไม่แพงมากเมื่อเทียบกับที่อื่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ เพื่อนของฉันบอกฉันว่าเมื่อมาถึงเชียงใหม่คุณจะต้องไปที่ตลาดวโรรส และมันก็เป็นคำแนะนำที่ดีจริงๆ เพราะที่ตลาดวโรรสมีครบทุกอย่าง และเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเรื่องเงินเฟ้อนั้น ในอเมริกาค่าเช่าห้องของฉันเพิ่มขึ้น 300 ดอลลาร์ต่อเดือน ทำให้ในตอนนี้ฉันต้องจ่ายเงินถึง 950 ดอลลาร์ต่อเดือน ข่าวดีก็คือประเทศไทยยังคงดูสมเหตุสมผล และฉันยังสามารถใช้ชีวิตตามลำพังได้โดยง่าย หากฉันยังคงอาศัยอยู่ในเชียงใหม่ และยิ่งคุณคุ้นเคยกับเชียงใหม่หรือสถานที่อื่นๆมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งประหยัดเงินได้มากขึ้นเท่านั้น เพราะคุณรู้ว่าจะหาของถูกได้ที่ไหน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ที่นี่มาเกือบ 4 ปีแล้ว และใช่ที่ว่ามันแพงกว่าเดิม แต่มันก็ยังถูกกว่าประเทศทางตะวันตกโดยส่วนใหญ่นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเพิ่งจบทริปการเดินทางระยะสั้นที่ประเทศไทย ฉันอาศัยอยู่ที่อื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และนี่เป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีที่ฉันไปที่นั่น ฉันเองก็ยังตกใจกับการเปลี่ยนแปลงของราคาในหลายพื้นที่ ดังนั้นคุณจะต้องคิดและเลือกให้มากกว่าเดิม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่มา 16 ปีแล้ว บ้านผมห่างจากตัวเมือง 15 กิโลเมตร เราใช้เงินประมาณ 1,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนสำหรับครอบครัว 4 คน โอเค เราไม่มีค่าเช่า แต่ผมต้องจ่ายค่าเล่าเรียนประมาณ 10,000 บาทต่อเดือน ผมจะบอกว่าค่าครองชีพโดยรวมเพิ่มขึ้นประมาณ 10% จากปีที่แล้ว และผมก็ยังพบว่าตลาดวโรรสนั้นค่อนข้างแพงเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆในท้องถิ่น ผมเองก็เคยซื้อทองเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ใช้เป็นสินสอดในตอนแต่งงาน ตอนนั้นทองบาทละ 6,000 บาทเอง ภรรยาของผมยังเก็บมันอยู่เลย เสียดายที่ไม่ได้ซื้อเพิ่ม ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณต้องจำไว้ว่าทั้งหมดนั้นมันสัมพันธ์กัน และค่าเงินมันก็ผันผวนด้วย เท่าที่ผมบอกได้นะ ที่ผมอยู่อาศัยในตอนนี้ยังมีราคาที่สมเหตุสมผลมาก และอาหารไทยก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น อินเทอร์เน็ตก็มีราคาถูก ค่าบริการโทรศัพท์รายเดือนก็ถูกด้วยเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยเมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา ที่นั่นค่าเช่าเวอร์มาก ร้านอาหารก็มีราคาแพงเกินไป อาหารก็แพง การจะได้เป็นเจ้าของรถสักคันนั้นก็ยาก ทุกอย่างแพง ดังนั้นฉันจะใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ต ที่นี่ฉันอยู่ได้ด้วยค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับที่สหรัฐ แถมไลฟ์สไตล์ของฉันก็ดีขึ้นมากอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ การทำอาหารไทยที่บ้านจะช่วยให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้น ส่วนการทำอาหารตะวันตกจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น โดยเฉพาะถ้าคุณต้องการซื้อชีสนำเข้าและไวน์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เฮ้ เพื่อน 4,000 บาทมันเท่ากับ 120 ดอลลาร์เองนะ นี่คุณจริงจังใช่ไหม ตอนนี้ในลอสแองเจลิสผมจ่ายอยู่ที่ 1,850 ดอลลาร์ต่อเดือน ผมนี่แทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ไปเมืองไทยเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าเทียบกับแคนาดานะ ไทยยังถูกกว่าเยอะมาก ปัจจุบันในโตรอนโตคุณจะต้องเสียเงินประมาณ 3,000 ดอลลาร์ต่อเดือน โดยที่ยังไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนเลย ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ จริงอยู่ที่ตอนนี้เงินเฟ้อไปทั่วโลก ฉันอาศัยอยู่ในแคนาดา ค่าเช่า เชื้อเพลิง อาหาร ทั้งหมดนั้นมีราคาที่สูงเกินจริง ต้องปลูกผักกินเอง เก็บผลไม้จากสวนผลไม้ ซื้อปลาจากท่าเรือ ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทยเพื่อสัมผัสกับวัฒนธรรมของพวกเขา บางทีอาจจะเป็นเดือนตุลาคมนี้ ขอบคุณสำหรับวิดีโอที่ตรงไปตรงมาของคุณ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆ ได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ